ถ้าเราต้องการรองรับปริมาณ traffic จำนวนมากไม่ว่าจะเข้ามาจากเว็บ หรือเข้ามาจากแอป หรือรวมถึงการลดปัญหาการปวดหัวเมื่อเวลาเซิร์ฟเวอร์ของเราตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะจัดการยังไงดี วันนี้ผมขอแนะนำให้รู้จักกับเทคนิคที่ชื่อว่า Cluster ครับ โดยการทำ cluster นี้คือการที่เราเนี่ยสามารถนำเซิร์ฟเวอร์ที่ตอนนี้ยังทำงานได้อยู่เข้ามาทำงานแทนเซิร์ฟเวอร์ที่มีปัญหาครับ และรวมถึงเทคนิคนี้นะจะช่วยให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยรองรับการใช้งานของ User จำนวนมากได้ด้วยเช่นกันครับ แต่ว่าการทำเทคนิคนี้เนี่ยเราอาจจะต้องจ้าง System Engineer หรือ System Admin เข้ามาดูแลแล้วก็จัดการระบบ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมาก และการทำงานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันหรือว่าเป็นเดือนเลยฮะ แต่จะดีกว่าไหมครับผม ถ้าเกิดเราสามารถจบกระบวนการพวกนี้ได้ภายในไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง กับ PROEN Cloud ที่รองรับการทำทั้ง Cluster และ High Availability ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบไฟล์หรือ Database เนี่ยเขาก็รองรับนะ หากใครสนใจการใช้งาน Cloud ที่รองรับการเติบโตของแอปพลิเคชันเราแบบง่ายๆ และเข้าถึงคนไทยแบบเร็วๆ ต้อง PROEN Cloud เท่านั้น รายละเอียดอยู่ใต้ description นะ จริงๆ